52 นาทีคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกคือสำนักงานการบินพลเรือนเนี่ย ห้ามเลยนะตอนเนี้ย โดรนอะไรก็ตามห้ามขึ้นบินจนถึง15 สิงหาคมในทุกพื้นที่เลยเพราะมีความเสี่ยงแต่ว่าไปเจอฮะ โดรนแปลกๆที่ไม่ใช่ของกองทัพแน่นอน ใครละเอามาบิน แล้วไปเจอตัวด้วยว่าคนที่เอาขึ้นบินเนี่ยเป็นชาวจีนเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับ
กรมการจัดหางานมุ่งยกระดับการให้บริการด้านแรงงานต่างด้าวให้ทันสมัย สะดวกรวดเร็วและโปร่งใสมากยิ่งขึ้น เปิดตัว Outsourcing Service ใบอนุญาตทำงานคนต่างด้าวโฉมใหม่ เตรียมเปิดให้บริการ 1 กันยายน 2568 พร้อมกันทั่วประเทศ
การโอนเปลี่ยนผ่านจากการรับคำขอออกใบอนุญาตทำงานให้กับภาคเอกชนเป็นผู้ดำเนินการแทนภาครัฐนะครับจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับเพราะถ้ามีนักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากเท่าไหร่คนในประเทศไทยก็จะมีงานมีอาชีพทำได้เต็ม 100% นะครับ